เป็นท่อดูดนะครับเป็น ทางดูดนะครับ ใส่เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะครับ เมื่อเรา ดูดไปใช้งาน เช็ควาล์วตัวนี้ก็จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับมา สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้ง เช็ควาล์วนะครับ จุ่มลงไปในแม่น้ำธรรมชาตินี่นะครับ หรือเขาเรียกอีกตามภาษาเกษตร ชาวเกษตรพี่น้องชาวเกษตรก็เรียกเป็นหัวกะโหลกนะครับ ถ้าเป็นภาษาช่างก็เป็นเช็ควาล์ว แบบสปริงนะครับ เป็นเช็ควาล์ว PVC ขนาด2นิ้วนะครับ คุณสมบัติของมันนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คุณสมบัติของเช็ควาล์วนะครับก็เพื่อไม่ให้น้ำ เมื่อดูดไปแล้วนะครับจะไม่ให้ ย้อนกลับมานะครับเพราะเขาจะมีวาล์วตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เวลาน้ำดูด เขาจะเปิดนะครับ เวลา ปิดปั๊ม ตัวนี้ก็จะ สปริงนี้ก็จะล็อกเลย น้ำที่มาจากนี้ก็จะเข้าไม่ได้นะครับคือออกไม่ได้ก็ขังอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของเขานะครับ ท่อที่ผมจะเดิน ไปยัง เป็นท่อดูดนะครับเป็น ทางดูดนะครับ ใส่เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะครับ เมื่อเรา ดูดไปใช้งาน เช็ควาล์วตัวนี้ก็จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับมาน้ำก็จะเต็มอยู่ในท่อเวลา เราเปิดปั๊มครั้งต่อไปนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ น้ำก็จะมันมีน้ำอยู่แล้วมันไม่ได้เป็น สุญญากาศนะครับมันก็จะขึ้นไวกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ เช็ควาล์วตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งจุ่มลงไปในนี้นะครับ ก็เป็นวิธี มาบอกวิธีการติดตั้งเช็ควาล์วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมีตัวเช็ควาล์วที่มีเกลียวในนะครับ ชุดนี้ก็เป็นป้องกันฝุ่นหรือป้องกัน เศษใบไม้ต่างๆที่จะเข้าไปนะครับ ไปกับระบบน้ำนะครับก็ป้องกันนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกลียวนอกนะครับเพื่อที่จะมาหมุนเข้าแค่นี้ครับ เพื่อที่จะต่อ เข้ากับ ท่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ดูการติดตั้งกันเลยนะครับต่อเลยนะครับ ผมจะเทปพันเกลียวนะครับเทปพันเกลียวสักหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้มัน หลุดนะครับ เทปพันเกลียวนะครับ ก็จะมาหมุนพอไม่ต้องเยอะมากนะครับการหมุนเทปพันเกลียวก็ให้หมุนไปตาม ด้านขวานะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเมื่อเราหมุนทางขวานะครับเพราะว่าเวลาเราหมุนเข้าเราก็จะหมุนทางนี้นะครับ มันก็จะไปตามเกลียวเกลียวก็จะไม่คลายออกนะครับเทปเกลียวจะไม่คลายออก แค่นี้พอนะครับแค่นี้พอ ต่อมานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ฟิลเตอร์หรือว่า ตะข่ายนี่แหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เศษเล็กๆน้อยๆเข้าไปในระบบนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวโอเคเรามาดูนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ เอาเชือกรัดไว้เลยนะไม่ได้เอา cable tie มานะครับ นี่นะครับรัดตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ป้อง เหมือนใหม่เลยนะ นี่นะเพื่อป้องกัน ไม่ให้ฝุ่นต่างๆเข้าไปนะครับ เอาแค่ชั้นเดียวก็พอ เรียบร้อยครับ ดึงให้ตึง เรียบร้อยครับไม่มีหลุดแน่นอนครับแล้วก็ตัดนี้ออกนะ เดี๋ยวผมจะมาสวมใส่แล้วนะครับ เราต้องทากาวนิดหนึ่งเผื่อไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ ทาให้ดีๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้สำคัญ นะครับ เอามีอย่างดีเลยครับเพื่อนๆเลย ทาทั้งสองข้างเลย กันไว้นะครับไม่ให้มันรั่ว เรียบร้อยแล้ว สวมเขาเลย หลวมมากเลยครับเพื่อนๆ กันสักหน่อย แต่ตัวนี้มันจุ่มอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแต่กลัวน้ำมันรั่ว เอารอบๆเลยครับ ต้องทำให้มันไม่ให้มันมีอากาศเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นทางดูดนะครับ ถ้ามีอากาศเข้ามันจะไม่ขึ้นนะครับ ให้มันแห้งก่อน เรียบร้อยครับ อันนี้นะครับให้มันแห้งสักระยะหนึ่งครับ ก็จะแหย่ลงไปในน้ำนั่นแหละครับ